ขอความสุขสวัสดีมีโชคบังเกิดแด่ท่านที่เข้ามารับดูรับชมนะครับ ขอความมั่งมีร่ำรวยจงเกิดแก่ผู้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาดูวิถีการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะมีดาวดวงไหนส่งอิทธิพลในด้านที่ดีต่อดวงชะตาบ้าง ถ้ามองภาพรวมแล้วถือว่าเป็นช่วงดวงดาวเด่นที่สุดนะครับ ทั้งเรื่องของความรักเรื่องของการเงินเรื่องของครอบครัวตำแหน่งหน้าที่การงาน ล้วนนำมาซึ่งความสุขความเจริญ ความก้าวหน้าเสน่ห์เมตตามหานิยมก็มี ดูอย่างไรมาดูดาวประจำตัวเลยนะครับ ก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์นี้ครองภพตนุเรียกว่าดาวตนุลักษ์ราศีตุลนะครับ ศุกร์อีกดวงหนึ่งครองภพมรณะ แปลว่าทรัพย์สินมรดกต่างถิ่นแดนไกล แล้วพระศุกร์ในปัจจุบันนี้โคจรอยู่ที่เรือนภพสหัชชะ ก็ได้เกณฑ์ตามคำครูท่านว่า จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย ศุกร์สามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่ หากว่าชาติต่ำต้อยยศนั้นเสมอพง หมายความว่าไม่ว่าจะเกิดในฐานะตำแหน่งแห่งหนใด ก็จะมีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับผู้หลากมากดี เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ ดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวโคจรในเรือนของพระฤหัสบดี จะหมายถึงการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองด้วยการคบหาผู้รู้บัณฑิตและนักปราชญ์ ได้พึ่งพาอาศัยเพื่อนพี่น้องผู้เป็นกัลยาณมิตรผู้เป็นคนดีที่จะมาเกื้อหนุนของตัวเอง การได้คบเพื่อนพี่น้องที่เป็นคนดีนำพาซึ่งความสุขความเจริญพึ่งพาอาศัยกันได้ ถือว่าเป็นมงคลชีวิตในมงคล สามสิบแปด การได้ปทุมเกณฑ์ก็คือจะต้องคบหากัลยาณมิตร แล้วก็นำพาสร้างความสุขความเจริญ ซึ่งในเดือนนี้ตอนนี้นะครับไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์เพ็ญที่เรือนภพสหัชชะเรือนของพฤหัสบดี เจ้าเรือนพฤหัสบดีก็ไปสถิตอยู่ที่ภพปัตตนิเป็นราชาโชค ใครจะร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนพี่น้องเกี่ยวข้องผูกพันกัน ในเรื่องของการตลาดการแสวงหาผลประโยชน์ใดๆ ล้วนสนับสนุนเกื้อหนุนกัน เป็นไปด้วยความสุขความเจริญถูกต้องตามกฎหมาย พฤหัสและพระศุกร์ตรีโกณถึงกันด้วยนะครับ ก็ถือว่าส่งอิทธิพลต่อกันเต็มที่ เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม เสริมชื่อเสียงทางสังคม การเป็นที่ยกย่องยอมรับนับถือ ถือว่าดาวโคจรให้คุณต่อดวงชะตาเป็นอย่างยิ่ง ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวภพ สุภะหมายถึงความดีงามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็เป็นดาวภพวินาศหมายถึงค่าใช้จ่ายความสิ้นเปลืองและคนที่คอยสนับสนุนเกื้อหนุนทำงานเบื้องหลังให้ โคจรอยู่ในภพสหัชชะ มา ถึง วันที่หนึ่งในช่วงเช้านะครับ พอหนึ่งกุมภาช่วงเย็นเนี่ยก็จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุ ก็มาร่วมกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภผล นี่ก็ถือว่าจะทำให้ดวงมีความสุขสมบูรณ์ ได้ที่พักพาอาศัยได้บ้านได้รถได้สนทนาพูดคุยติดต่อสื่อสารกับบรรดาญาติพี่น้อง และเป็นช่วงดวงชะตาที่ได้ซึ่งอุดมเกณฑ์เต็มที่ดังคำครูท่านว่า ณระคือโสโรวุโธชีโวสุโกรเล่า สหัตตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภาพระศุกร์นอกจากจะได้ซึ่งปทุมเกณฑ์ก็ยังได้อุดมเกณฑ์ พุธก็เช่นเดียวกันนะครับ เสริมดวงชะตาด้านชื่อเสียงการเป็นที่ยอมรับนับถือ ความสุขความเจริญในบรรดาญาติพี่น้อง และใครที่ดำเนินธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับบ้านเรือนที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ก็จะประสบทรัพย์ก้อนใหญ่ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนกะดุมพะ หมายถึงทรัพย์สินเงินทองหมุนเวียน แล้วก็ยังหมายถึงอาชีพที่ได้ทำได้ประกอบ อังคารก็ยังทำหน้าที่เป็นดาวคู่สัญญา ดาวภพปัตตนิเรื่องของคู่ครองคนรัก โคจรเข้าสู่ราศีมังกรภพพันธุอังคารเป็นมหาอุดแปลว่า มีพลังที่ยิ่งใหญ่ในภพพันธุ เมื่อดาวการเงินและความรักเข้ามาที่ภพพันธุเนี่ยเป็นลักษณะของ คนที่ได้บ้านหลังใหม่ คนที่ขยับขยายเรื่องของกิจการ คนที่มีญาติพี่น้องห้อมล้อม คนที่มีความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตในครอบครัว ดาวพระอาทิตย์เองเป็นดาวแห่งภพลาภะรายได้ลาภผล มาโคจรอยู่ในภพพันธุก็มาเข้าบ้านเข้าเรือน โชคลาภผลอยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนพี่น้องญาติมิตร จะมีผู้คนหรือลูกค้ามาพบมาสู่มาหามาติดต่อเจรจา แล้วก็จะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้ ดาวภพพันธุเรื่องญาติพี่น้องบ้านเรือนรถราพาหนะที่อยู่อาศัยที่ดินอสังหา ก็โคจรอยู่ในภพปุตตะ ในช่วงวันที่เก้า ดาวเสาร์นว่าง เจ้าเรือนพันธุจะเข้าเป็นวรโคตที่ภพปุตตะ ในความหมายนี้จะหมายถึงการได้ซึ่งที่อยู่อาศัยใหม่ ผู้ที่อยากจะได้ที่อยู่อาศัยใหม่ก็ไปดูไปหาไว้ได้เลย คนที่ต้องการงานใหม่ก็เพ่งไปมีโอกาสที่จะได้มุ่งมั่นเอา ถ้าจะออกรถใหม่ก็ไปดูฤกษ์ดูยามก่อนวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ก็สามารถที่จะไปจองไปดาวแล้วก็ถอยป้ายแดงออกมาได้ โอกาสในการกู้การยืมการผ่อนชำระก็มีเช่นเดียวกัน เมื่อดาวภพปุตตะ คือพระราหูโคจรอยู่ในภพอรินี่ก็เป็นหนี้เพราะบ้านหลังใหม่เพราะรถคันใหม่ หรือเพราะว่าไปซื้อที่ดินอสังหาใดๆ ดาวก็โคจรเกื้อหนุนต่อดวงชะตาให้โชคให้ลาภเสริมความมั่นคงเต็มที่นะครับ ส่วนผู้ที่จะขายที่ขายทาง ถือว่าดาวโคจรมาเป็นใจละ ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ได้ทำสัญญาซื้อขายได้เสียภาษี เพราะฉะนั้นก็ไปดำเนินการไหว้เจ้าที่กันเลย เจ้าที่ที่ว่าหนึ่งก็อยู่ที่กรมที่ดิน ในท้องถิ่นนั้นๆนะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านอบต.นั่นก็ถือว่าเจ้าที่เจ้าทาง แต่ที่ลืมไม่ได้ก็คือบรรดาภุมมะเทวดา ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่เคยอาศัยในสถานที่แห่งนั้นหรืออาศัยอยู่ ก็ไปให้เกียรติท่าน เทียนแดงสองเล่มธูปเก้าดอก ไปตั้งนะโมสามจบ แล้วก็บอกกล่าว ก็มีโอกาสที่จะได้ขายที่ขายทางได้นะครับ เผื่อบางคนอยากจะขยับขยายหรือเอามาลงทุน แต่ถ้าจะขายที่ขายทางเพื่อเอามาใช้หนี้และการพนัน มันจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ พูดถึงแต่เรื่องดีๆ เรื่องร้ายๆมีไหม ก็มี เพราะว่าจะต้องบอกเพื่อที่จะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม รู้ล่วงหน้าก็หาวิธีการวิธีแก้ เพราะว่านับตั้งแต่พระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนะครับ อาทิตย์จะเป็นประเกษตร แปลว่าเสียลาภผลรายได้ ไปกับเรื่องลูกหลานบริวาร การเริ่มต้นใหม่หรือการหาของใหม่เข้ามา ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน หรือจะส่งเสริมญาติมิตร เพื่อนพี่น้องลูกหลานบริวาร ก็จะมีเรื่องจ่ายเรื่องเสีย พระอาทิตย์นั้นคือดาวแห่งรายได้ลาภผลและผลประโยชน์ พอมาเป็นประที่ภพปุตตะนี่แปลว่าเสียหายตรงกันข้ามเลยนะครับ แทนที่จะมีรายได้ลาภผลกลับกลายเป็นว่าต้องเสียรายได้ลาภผลไปกับปุตตะ ปุตตะก็คือสถานที่แห่งใหม่ตามที่ว่ามาแล้วก็ยังหมายถึงลูกหลานบริวาร แล้วก็การเสี่ยงโชคการพนันด้วย ยิ่งในเรือนนวางเนี่ยดาวพระเสาร์กับราหูโคจรต้องกัน ตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปตลอดทั้งเดือนนะครับ จะทำให้รู้สึกใจใหญ่ใจโตกล้าทุ่มโลภอยากจะได้มากๆ แต่อาทิตย์เนี่ยโคจรเสียอยู่ก็มีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ ชิบหายมากกว่าเจริญ แล้วในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นอย่างไร อาทิตย์จรดี ราศีจักรอยู่ที่ภพพันธุพุธเข้ามาร่วมนะครับ แต่ว่าดาวอังคารดาวการเงินเนี่ยจะเข้ามาวันที่ห้า ในนวางวันที่หนึ่งอาทิตย์เป็นราชาโชคอยู่ที่เรือนภพสุภะ อันนี้ให้ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตามป้ายทะเบียนรถ มีโอกาสได้โชคลาภผลนะครับ แล้วในวันที่สิบหกล่ะ พระอาทิตย์โคจรเสียแล้วที่ภพปุตตะ ว่าอาจจะเสียรายได้ลาภผลเพราะการพนันการเสี่ยงโชค อาทิตย์นวางนั้นจะเป็นนิจกุมลัคนา ดาวเป็นทั้งประทั้งนิจแบบนี้ก็จะแปลว่าเสียหายเพราะตัวเอง ใจใหญ่ใจโตอยากได้อยากมีมากจนเกินไปก็ทำตัวเองเสียหายได้นะครับ แต่หากในพื้นดวงชะตาท่านใดมีพระราหูเป็นเกษตร หรืออยู่ที่ภพลาภะเนี่ย เมื่อพระเสาร์อาทิตย์เข้ามาร่วมมาส่องเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้อยู่เหมือนกันนะ มันสำคัญที่พื้นดวงชะตา ถ้าเสาร์โคจรมาเจอดาวคู่มิตรก็มีโอกาสที่จะมีลาภมีผลนะครับ แต่การเป็นนิดเนี่ยมันก็น้อยหน่อยนะ มันก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นก็อย่าได้โลภมาก วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี่ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ พระอาทิตย์จะได้ประวรโคต แล้วก็ร่วมกับราหูร่วมกับดาวพระเสาร์ด้วย พึงระวังให้มากที่สุด จะเสียทรัพย์เพราะลูกหลานบริวาร เสียทรัพย์เพราะอารมณ์ตนหลงผิดหลงไหลรักใคร่หมกมุ่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องการพนัน อันนี้คือความเสียหายวิบัติครั้งใหญ่เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเก้า เนี่ยจึงต้องระมัดระวังให้มากที่สุด ใครที่มีลูกหลานบริวารเด็กๆนะครับก็ควรจะดูแลอาจจะมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวตัวร้อนโดยเฉพาะเรื่องไข้หวัดใหญ่ ใครที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนอดระงับไว้ก่อนจะเป็นการดีมิฉะนั้นแล้วมันจะติดพิษเสียหายเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่ออวัยวะภายในโดยเฉพาะตับลำไส้นะครับ นับตั้งแต่ช่วงเวลาที่ดาวพระอาทิตย์เข้ามาส่องที่ภพปุตตะก็พึงระวังความเดือดร้อนเรื่องฟืนไฟในบ้านในเรือนในรถราพาหนะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายของลูกของหลานครับแล้วก็ของญาติผู้ใหญ่ด้วย วันที่ สิบสาม กันยายน วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมอย่าประมาทพลั้งเผลอในเรื่องของการพนัน แล้วก็ การตั้งสติ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม ต้องตั้งสติมีภาวะผู้นำแล้วก็ใช้ปัญญาให้มาก ประกอบด้วยเมตตาระงับโทสะไว้ด้วยนะครับ หากใครที่ร้อนไปตามสิ่งยั่วยุ มีคนมายั่วให้รักก็รักหัวปักหัวปั๊ม มีคนมายั่วให้ชังก็ชังหัวฟัดหัวเหวี่ยง นะ ก็เกิดโทษภัยแก่ตน ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนเป็นช่วงที่เสี่ยงต่อเรื่องของคดีความ และเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยจึงเป็นจุดเปลี่ยน นี่คือเรื่องที่จะต้องระมัดระวังตัว แต่ถ้าใครที่ใส่ใจดูแลเรื่องครอบครัว มุ่งมั่นในเรื่องของการทำหน้าที่การงานอย่างสุจริตถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ในช่วงวันที่ สิบสอง ดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ภพพันธุ ก็ถือว่าพระศุกร์เพ็ญนะครับมีความโดดเด่นในเรื่องที่อยู่อาศัยอยากจะขึ้นบ้านใหม่เข้าที่อยู่อาศัยใหม่ออกรถใหม่ ล้วนมีความสุขความเจริญและความสำเร็จ ศุกร์เป็นเทวีโชคอังคารมหาอุดคู่มิตรร่วมกันแล้วก็พุธศุกร์ได้คู่ธาตุ สาม สี่ อยู่ด้วยกันเนี่ยหมายถึงแผนการบริหารการจัดการที่ค่อนข้างจะโดดเด่น นำซึ่งความสุขความเจริญความมั่นคงความก้าวหน้าสำเร็จในชีวิตในครอบครัวในกิจการ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต จงมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ถึงที่สุด และหลีกเลี่ยงเรื่องที่ทุจริตผิดกฎหมาย การทำตามอารมณ์โลภโกรธหลงของตัวเอง จะทำให้ตัวเองเสียหาย เพราะฉะนั้นใช้ปัญญาพิจารณา มีสติใช้ปัญญา จิตเมตตา แคล้วคลาดปลอดภัย ก้าวหน้าสำเร็จทุกคนครับ